คู่นี้นะครับเป็นอินทรีสายฟ้านะครับกำลังจะทำการแข่งขันในนัดที่3นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันกับทางด้านของแสงอรุณครับนัดที่3เหมือนกันนะครับ แมตช์นี้นี่ แสงอรุณนี่ก็ต้องชนะไว้ก่อนนะครับยังไม่มีคะแนนเลยนะครับตอนนี้นะครับต้องชนะไว้ก่อนนะครับ เอาครับดูต่อยังไงครับแสงอรุณไปแล้วแสงอรุณ โยกมาข้างในแล้วคนเดียว โอ้โหเหลืองๆทั้งนั้นเลยไม่มีสีขาวเลยยังไงครับดูต่อเอาว่าจับกลับมากับตันทีมคืนกับนักกันใหม่ ให้มาหนึ่งทียังไงครับโยนยาวๆโอ้โหแม่ยกออกไปเลยครับ เตะข้างสีเหลือง สีเหลืองเล่นสีเหลือง ดูต่อไหลกลับมา ยังไงครับโยนยาวอีกที แล้วก็ โยกมาหมุนอีกทียังไงระวังเล่นต่อที่บอลเตะทิ้งก่อนออกข้างสีเหลืองเล่นสีเหลือง โยนมาอีกทีหนึ่งเก็บได้ไปแล้วแสงอรุณแสงอรุณดึงเหยียบหมุนมาแล้วก็ยังไงไม่ผ่านโยนยาวมาเก็บได้แสงอรุณแสงอรุณให้มาออกมาทางซ้ายแล้วก็โดนกัดครับแม่เลยตันกันกับชนกันแน่เอาครับไหลมาหนึ่งทีจับกลับมาแสงอรุณพลิกมาแล้วก็ไม่ผ่านบังเหลี่ยมบังเหลี่ยมเอาให้ตัดได้แล้วก็ยังอยู่เล่นต่อยังไงตัดกลับมาระวังแล้วก็ออกข้างไปสีเหลืองเล่นสีเหลือง เอาครับดูต่อเตะข้างวางบอลบนเส้น แล้วก็เล่นมายังไงดูต่อไหลก็มา เอาครับโยนยาวอีกหนึ่งทีเก็บมาเข้ากลางแล้วยังไงหลุดเลยหลุดแล้วหลุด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 ไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับสไลด์เอาไว้ได้ออกข้างเตะข้างมาสีเหลืองสีเหลือง โยนยาวยังอยู่ที่เซฟไม่ผ่านผู้รักษาประตูยังไงผู้รักษาประตูมองโยนยาวแล้วก็ไม่ผ่านเก็บได้เล่นต่อยังไงให้มาออกมาทางขวาขวาพามาปาดแล้วก็ดึงเหยียบไหลมาหลุดจับแล้วก็ใส่ขวาที่เซฟไม่ผ่านประตูวิ่งวิ่งวิ่งเตะทิ้งก่อนโอเค เตะมุมเตะมุมสีเหลืองเตะมุม เอาครับดูต่อเตะมุมเข้ามายังไงเตะมุมตั้งบอลนิ่งๆโอเคเล่นได้ไหลมาซ้ายยาวย้อยๆยังอยู่ที่เซฟเล่นต่อผู้รักษาประตูยังไงผู้รักษาประตูโยนเตะขึ้นหน้าเฮ้ยดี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  เอาดิเตะคืนออกข้างสีขาวเล่นลูกสีขาวเล่น สีขาวเล่นสีขาวเล่น เอาครับเตะข้างเข้ามาครับยายครับแสงอรุณแสงอรุณ FC ไหลมาโอ้ยตัวเล็กเอ้ยลูกบอลไม่ตรงเส้นลูกเอ้ย เตะข้างตั้งบอลให้ตรงเส้นนะครับเด็กๆตั้งบอลให้นิ่งด้วย อย่างนี้เล่นได้ยายครับโยนยาวนี่กระโดดแล้วเก็บกลับมาไปแล้วไปแล้วไม่ผ่านนึงอยู่โดนตัดที่บอลที่บอลเหมือนกันศูนย์ขึ้นมาไปเร็วไปเร็วลุดมาแล้ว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  go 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 เอาแล้วหัวตารางโดนก่อนแล้ว1-0ครับแสงอรุณครับขึ้นนำครับโอ้หัวตารางเริ่มสั่นคลอน เอาครับดูต่อใหญ่ครับพามาออกซ้ายโยกมาครับอินซี อินซีอินซีอินซียกมาทีหนึ่งออกทางด้านซ้ายอินซีสายฟ้าโยกดึงคืนมาเฮ้ยไม่ดีไม่ดีแล้วไม่ดีไม่ดีแล้ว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 อยากยืนเซฟแล้วก็ คุกคิกคุกคิกคุกคิกมันโยกเล่นต่อหน้าประตูที่บอลเล่นได้ลุกเล่นลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาไปแล้วไปแล้วหลุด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 แล้วก็อินซีสายฟ้าแล้วก็ตีเซฟโอ้ไปผ่านสามประตูใหญ่ครับดูต่อประตูเช้าโตโยนเตะขึ้นหน้า บอลมาตกแล้วก็เก็บมาอีกทีนึงแล้วก็ออกข้างครับ สีเหลือง สีเหลืองเล่นลูกสีเหลืองเล่นสีเหลือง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  เอาครับดูต่อไหลกันมาให้มาที่โยนยาวแล้วก็ไม่ผ่านโอ้โหเก็บอยู่แล้วโอ้โหอยู่อีกไม่ผ่าน2ที3ทีหลุดมาแล้วก็ไม่ผ่านกัปตันยังไงหลุดมาอีกทีนึงแล้วก็โอ้ยเป็นไงล่ะนี่สกัดเอาไว้ได้ออกหลังเตะมุม เตะมุมเตะมุม เอาครับดูต่อเตะมุมเข้ามาใหญ่ครับเตะมุมเตะมุมเตะมุมครับอินซีไหลคืนมาแล้วซ้ายยกไม่ผ่านไปแล้วไปแล้วไปอีกแล้วไปแล้วไปแล้วให้มาหลุดแล้วหลุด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  โอ้ยไม่เข้า เกือบไปยังอยู่ออกหลังครับอินซีสายฟ้าประตูเล่น เอาครับไหลมาแล้วครับตัวตึงตัวตึง ไอตัวตึงให้มาจ็อปเปอร์เบิ้ลคืนไปหนึ่งทีไหลมาไอเปิดโยนยาวมาไปแล้วเป่าใหญ่ไปแล้วไปแล้วโยกมาไม่ผ่านเอาไว้ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วยังอยู่เบียดมาโอเคใส่ตะกร้าเลยน้องรู้เรื่องเอาครับพาไปหนึ่งทียังไงแทงยาวๆจับกลับมาได้เปลี่ยนเวลานอกสมรรถนะของแสงอรุณให้มาออกมาทางด้านขวาจับกลับมายังไงเล่นต่อแสงอรุณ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 แล้วก็ ดูต่อครับประตู เตะมุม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 มาไปแล้ว เอาไปสีขาวไปเล่นเตะมุมลูกสีขาวเตะมุมสีขาว สีขาวเร็วสีขาวเร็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 ววิ่งวิ่งวิ่งเตะมุมเตะมุมเตะมุม เตะมุมวิ่ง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  รอสัญญาณนะสีขาวรอสัญญาณอย่าเพิ่งเล่น ไปลุยไหลมาเฮ้ยใส่ขวาไม่มีอะไรออกหลังประตูเล่นมา เอาครับดูต่อประตูโยนยาว ยาวแล้วก็ไม่ผ่านเก็บกลับมายังอยู่ยิงซียกมาไม่ผ่านเก็บได้เอาครับเล่นได้ครับดูต่อยัดมาอีกหนึ่งทียังไงเล่นต่อปั๊มพี่บอลเล่นต่อโยกมาแล้วก็ยังไงดูต่อ ให้มาออกมาทางด้านซ้าย แล้วยังไงดูต่อพี่เวียไหลมาออกมาทางด้านขวายังไงครับซาลีน่าแล้วก็ เก็บไม่ออกด้วยไม่ออกไม่ออกไม่ออกไปแล้วเจอเบิร์ดแล้วก็ยิงมาทีนึงจะอยู่ที่เซฟเล่นต่อครับผู้รักษาประตูใหญ่ครับโยนยาวมาทีนึงโยนยาวๆแล้วไม่มีอะไรครับออกข้าง
มาแล้วว่าลุยกันต่อ สกอร์ตอนนี้โอ้โหโดนนำอยู่ ครับอินทรีสายฟ้าไหลขึ้นมาน้องซาลีน่ามาที่น้องเวียมาแล้วจะเวียยังไงโดนตามอยู่มาที่อาเปาแล้วออกทางไปครับเป็นลูกคิกอินครับของด้านอินทรีสายฟ้า เอาโดนนำเฉยเลยอินทรีสายฟ้ามาดีๆยังไงโรเบิร์ตโยนขึ้นหน้ามาอย่างทางปาเข้าทางอาเปาด้วยอาเปาปิดบังแล้วมาแล้วซาลีน่ามาแล้วยังไงยึกยักยักมาที่อังเปาอังแล้วอังเปายกกระโดดมาไปผ่านจัมเปอร์แล้วเข้าทางเบลแต่ขวาออกหลังไปเอาครับเป็นลูกเล่นครับผู้สาวตูเอาน้องอลิสเอาของทางด้าน เอาเว้ยมาโย จะเรียกเอามายังผ่านมาโลแล้วก็โรเบิร์ตโลแล้วก็โรเบิร์ตแทงมาช็อปแล้วก็ช็อปเปอร์มารถ ตอนนี้เครื่องยังไม่แรงกำลังอุ่นเครื่องอยู่เอาครับลูกสามตัวเล่นครับน้องอลิสของทางด้านแสงอรุณ FC จ้ะโย จะเอามายังผ่านน้องข้าเจ้าแล้วออกข้างไว้เอาครับลูกที่กินครับของทางด้าน อินทรีสายฟ้าจ้ะ เอาครับยังไงยึกยักยักมาที่โลแล้วก็โรเบิร์ตแตะมาถึงจะขวายังผ่านน้องเวียมาแล้วข้าวเจ้าข้าวแล้วข้าวเจ้ายังไงตัดเข้าซ้ายยังไม่ผ่านทางเบาเกี่ยวข้ามไปครับแล้วลูกที่กินครับของทางด้าน แสงอรุณ FC จ้ะ เอาครับไปดูกันต่อยังไงมาที่ซารีน่ายังไงยึกยักยักยังไม่ผ่านจะช็อปเปอร์ช็อปแล้วก็ช็อปเปอร์แล้วก็มาแล้วช็อปเปอร์สมชื่อหรือเปล่ามาตั้งแต่มาเอามือสามตูเอาครับอลิฟหายครับมองหาแล้วปุ๊บมายังไม่ผ่านเจ้าเบลน้องเบล หญิงแกร่งมาที่ช็อปลาช็อปเปอร์ตามรับอยู่กับน้องปาร์คมาแล้วเขาทางน้องคาริน่าโยกขึ้นมาจากถึงน้องข้าเจ้ายังไงจับบอลไม่ได้ไม่มีใครเติมเลยไม่แล้วก็ไม่มีใครเติมเลยแสงอรุณแสงอรุณแสงอรุณยังไงยังไปผ่านเจ้าเปาอ่างพักอ่างเปายกขึ้นหน้ามาไอ้ช็อปเปอร์ช็อปแล้วก็ช็อปเปอร์ยังไงบิดเข้าซ้ายยังไปผ่านน้องปาร์คมาแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้วมาแล้วมองหาบอลไม่เจอแล้วโรเบิร์ตเชียร์อย่างเดียวเลยมาเข้าทางอ่างเปาบางมานะน้องเบล น้องเบลยังไงโดนปั๊มอยู่ยังไงไอเหลี่ยมยังไงแล้วผ่านยังไปผ่านน้องเบียร์แล้วก็ทางอ่างเปาแล้วใส่ขวาโดนสไลด์บอลก็ได้แล้วออก ข้างไปครับ ข้างออกข้าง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  แสงอรุณเล่นแสงอรุณเล่น สีขาวเล่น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 เกียร์เกียร์เลยเร็วเร็วมาที่น้องปาครับยังไงลูกกระต่อ ยืนงงยืนถือว่านะใครเล่นใครเล่นมาแล้วมาที่ช็อปเปอร์ช็อปหลังช็อปเปอร์ของอีกฝั่งหนึ่งช็อปเปอร์ของแสงอรุณมาแล้วเว้ยช็อปเปอร์ของแสงอรุณยังไงเครื่องใครจะแรงกว่ากันมาที่โลแล้วก็โรเบิร์ตไงแทงขึ้นหน้ามาที่อังเปาอังเปามาเลยเว้ยมาที่ริมเส้นซ้ายมาทางซ้ายแล้วบิดมาบิดลงมาแล้วบอลพันแข้งพันขายังเข้าทางอยู่แล้ววางไว้วางระวางไว้อังเปาบิดเข้าซ้ายมาจะล็อกลงสองแล้วระวังเอาทางอังเปาแล้วบิดเข้าซ้ายยังไปผ่านน้องปามาแล้วเบิร์ดน้องปามาขวามีช็อปเปอร์ข้างหน้ามีข้าวเจ้าอย่างนั้นแล้วเที่ยออกข้างไปเราไปรถที่กินครับทางด้านแสงรูตุ๊กกินจ้ะ เอาเร็วกรรมการนับแล้วเอาครับไหล มาที่ดงเวีย ไงครับแทงขึ้นมาช็อปแล้วก็ช็อปเปอร์ดูที่ช็อปเปอร์ของใครโอ้ยขาซ้ายเอาไปกินก่อน <laughs> ขาซ้ายเอาไปกินก่อนขาขวาเอาไงครับแล้วโยกมายังมาที่อ่างละอ่างเปาอ่างละอ่างเปายึกยักยักยกกระโดดมาที่ริมเส้นซ้ายแบกมายังไงแล้วก็ ครับหมดเวลาแข่งขันในครึ่งเวลาแรกจ้ะมารอลุยกันต่อในครึ่งเวลาหลัง เราฝากด้วย เอา เร็ว พี่ที แล้วฝั่งนู้นน่ะ เร็วดิพี่โตดูดิให้ผมจัดการไหมอุ้ยครับ อุ้ย รอก่อนแหมไม่น่าเกิดก่อนกูเลย เอาลุยกันต่อ แหมถ้าเกิดเป็นรุ่นเดียวกันนะ เอาก็ลุยกันต่อยังไงแล้วป๋าอาชีพมาเอาเว้ยนำอยู่ตอนนี้ครับสกอร์แสงอรุณ FC นะครับ พีทีสายฟ้าอยู่1-0มาเว้ยช็อปเปอร์เจอกับช็อปเปอร์ดูนี่อันไหนจะแน่กว่ากันมาที่น้องเบียร์ครับไหลขึ้นมาที่ปาร์คยังไงครับยึกยักยักมาที่น้องปาร์คมองแล้วกบปาไม่เชื่อออกข้างไป ยังไงลูกที่กินครับของด้าน อินทรีสายฟ้าอะไรนะทรูเหรอ ได้นี้เขียนปาร์ค ชื่อปาร์คครับ ไม่ และเองชื่ออะไร เอาเลยกันต่อยังไงน้องซารีน่าไหลคืนมาช็อปเปอร์มาครับเลยกันต่อไปมาก้าวเล็กก้าวเล็กมาที่ช็อปเปอร์เว้ยช็อปเปอร์โดนน้ำอยู่1-0 1-0นะโดนน้ำอยู่1-0 1-0นะจะทำยังไงแล้วมันยังไม่ผ่านมาเลยมาน้องเวียวิ่งตามมาอยากได้อยู่มาที่ริมเส้นซ้ายยกกระโดดมาแล้วมาเข้าทางช็อปเปอร์ช็อปเปอร์เจอกับช็อปเปอร์เว้ย มาดูนี่คันไหนจะแน่กว่ากัน ปาคีซองอะไรไปเรื่อยอ่ะ เอาไปสองมาที่น้องเบียร์กัปตันของแสงอรุณเอฟซี รวยน้ำมันไม่รู้เหรอ มาลุยกันต่อนะซารีน่าแล้วจิ้มเลือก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  ร้อยครับคืนนำไปแล้ว2-0จ้าบอกแล้วของจริง บอกแล้วว่าของจริง เอาเว้ยคืนนำไปแล้ว2 ตุง2 ตุงทางด้านแสงอรุณเอฟซีดูสิอินทรีสายฟ้าจะมีการแก้เกมมันยังไงเฮ้ยอะไรนะเฮ้ยอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ครับยังไงน้องเวียแทงทะแยงมาที่น้องซาลีน่าซาลีน่าจะใส่ขวายังไม่ผ่านมาแล้วเว้ย เอาแล้วหยุดเวลา เอาแล้วเอาแล้ว มานี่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 เอาครับ yellow card เนื่องจากแก้ผ้าลงมาในสนาม ไม่แต่งตัวให้เรียบร้อย เรียบร้อยเลย yellow card โผล่ออกแล้ว เอาครับ เอาสับบอลเอาอะไรวะเนี่ยร้อยเหตุการณ์มากตอนนี้เอาครับไปลุยกันต่อยังไง เอาครับเปลี่ยนส่ง มาที่ดาวเปาไหลมาลงเว้ยโย กระโดดมาที่เจ้าเก้าเล็กมาแล้วเว้ยอ่างละเปาเก้าเก้าเก้าแล้วเก้าเล็กแทงทะยามายังไม่ผ่านนะเวียมาเลยช็อปแล้วช็อปเปอร์ช็อปแล้วก็ช็อปเปอร์ช็อปแล้วก็ช็อปเปอร์แล้วมาแล้วช็อปเปอร์ยังไม่ผ่านมาที่เวียแล้วชี้ออกข้างไป เอาครับลูกคิกครับของด้านอินซีสายฟ้า เอาครับยังไง อะไรนะ โอ้โหมาแล้วเว้ยอ่างเปาอ่างเปาตัดเข้าขวายังไงยังไม่ผ่านผู้สาวตูซ้ายมาแล้วระวังนะ เอาครับยังไงน้องอาลิฟบุบมาแล้วยังไม่ผ่านเจ้าโรเบิร์ตมาที่ช็อปเปอร์ช็อปเปอร์ไหลมายังไม่ผ่านน้องซาลีน่ายังเข้าทางอยู่ก้าวเล็กก้าวเล็กยังผ่านน้องมาร์คยังไงยึกยึกยักยักมาเว้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยอ่างเปายังไม่ผ่านแล้วก้าวเล็กใส่ขวา ติดเซฟผู้สามตูน้องอาลีฟครับ มาครับน้องอาลีฟมองแล้วปุ๊บมา เฮ้ยมานี่ช็อปเปอร์ช็อปเปอร์เว้ยมาที่น้องซาลีน่าจะบอลยังไงตามไปอยู่ตามแล้วก็ตามมาทันแล้วระวังออกหลังไปครับเป็นลูกเริ่มเล่นครับของผู้สามตูทางด้านอินทรีสายฟ้าจ้ะ เอาก็ยังไงครับโรเบิร์ตแทงเพียงมาที่อ่างแล้วอ่างเปาเว้ยตามอยู่2ตูปิดเข้าซ้ายแล้วมาแล้วโอกาสทองโอแล้วโอต่างกาดทองมา2 3 3 2ยังไม่ผ่านจะปากใช้เหลี่ยมใช้เหลี่ยมใช้เหลี่ยมยกกระโดดมาออกตามไป อย่าลืมมัดเชือกรองเท้าด้วยนะเดี๋ยววิ่ง มัดแน่ๆเลยเดี๋ยววิ่งกันสับหัวล้างข้างแตกกันอีก ก็ เอาครับไปลุ้นกันต่อยังไงไหลมาที่โรเบิร์ตใส่ซ้ายมาที่เชฟมาที่น้องข้าวเจ้าข้าวเจ้ายังไงระวังนะมาแล้วอังเปาบอลอยู่ที่เจ้าอังเปาละไอ้คือมาเจ้าโรเบิร์ตยังไงแล้วตักป้อมมาแล้ว ระวัง จุกหรือเปล่า ถูกครับไปลุ้นกันต่อได้แกลก แกลก ยังไงครับยิงเข้ามาอังเปาให้โรเบิร์ตแล้วโยมาเข้ามือผู้สาประตูครับน้องอาลีฟขอทางได้แสงอรุณ FC ยังไงครับโย ยาวมายังเก็บบอลไม่ได้แต่บอลมาแล้วก็ ออกข้างไป เอาครับไปลูกคิกอินครับบอลเข้าด้านแสงอรุณ FC จ้ะ เอาครับแสงอรุณ FC ยังไงมองวิ่งจับโยกกระโดดมาเข้าทางเจ้าเปาแล้วกระโดดมาหนึ่งตัดเข้ากลางล็อกเข้าขวายังไงยังไม่ผ่านน้องเบียร์แล้วยังไงบางเหลี่ยมบิดเข้าขวาบิดเข้าซ้ายยังไม่ผ่านมาที่เปาเอาแล้วแล้วเข้าทางน้องเบียร์หลุดแล้วมาแล้วช็อปเปอร์ช็อปแล้วก็ช็อปเปอร์แต่บอลไม่ดีและเข้ามือผู้สามตูยังไงครับยังลุยต่อมาไหลมาให้น้องเบียร์จับบอลไม่ดีแล้วเข้าทางน้องเบียร์เวียแล้วน้องเบียร์ใส่ขวายังติดบล็อกกับน้องโรเบิร์ตแล้วมาใส่มายังไม่ผ่านแล้วเข้าทางมาเลยช็อปเปอร์ของฝั่งอินทรีสายฟ้าแทงทะแยงมาให้เจ้าอังเปาอ่างหลังอังเปาหลังวาง ออก ไปมาดูคิกอินครับขอต้อนรับ แสงอรุณ FC จ้ายกกระโดดมาให้ผ่านออกไปครับ เอาครับไปดูกันต่อยังไงไปดูคิกอินของร่างตีสายฟ้า เอาไว้ตามที่ของตุ่มสองตุ่มกับเวลาอีก4 นาทีหน่อยเอาเลยโยกเปลี่ยนใจมาแล้วเข้าทางชัปเปอร์แล้วแปะมาไม่มีใครเข้ามือประตูครับขอต้อนรับน้องอาลีฟ แสงอรุณ FC โยนมาจะให้น้องมาแล้วหญิงเจอหญิงหญิงเจอหญิงยังไงน้องเบลบิดกลับมาที่มายังไปพาน้องเวียขอแสงอรุณ FC มาแล้วไทยมาทางซ้ายแล้วจับบอลไม่ได้ออกพาไปแล้วไม่รู้คิกอินครับขอต้อนรับ อินซีสายฟ้าจ้ะ แล้วไปมาที่เจ้าอังเปายังไม่ผ่านน้องเบียร์กัปตัน ล็อกลงมาสองยังผ่านน้องเบลได้เปล่ามาที่น้องเบียร์ยังไงครับแล้วแต่มาเข้าทางผู้สามตูเคลียร์มายังไม่ผ่านอีกยังไม่พ้นเขตอันตรายยังไม่พ้นเขตเอ้ยระวังเขตอันตรายเอาครับโยกมาให้ ท็อปเปอร์ยกกระดกมาให้อังเปาทางอังเปาแต่มาทางขวายังไม่ผ่าน แล้วเกียบกลับมาแล้วออกทางไปครับแล้วลูกที่อินครับผมนะ อินซีสายฟ้า เอาครับไหลคืนกลับมาแล้วเจ้าโรเบิร์ตโยกมาจับบอลไม่ได้มาที่น้องคาริน่ามาเลยเว้ยน้องคาริน่าหญิงเจอหญิงแล้วออกข้างไประวัง เอาครับไปดูคิกอินครับตอนนั้นที่สายฟ้าจ้ะ ตรงเส้นบอลโบเส้นครับเกี่ยวมาที่โรเบิร์ตโลแล้วก็โรเบิร์ตแทงมาให้พันธมาร์ยังไงเข้าทางน้องเวียกับปิตันของแสงลุกมาแล้วล็อกลงมาเราแหวตามมาออกไม่ออกออกแล้วออกไม่ออกไม่ออกแล้วเปิดสีดาเธอมาแล้วแตะเข้ากลางมาแล้วเรียบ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  ร้อยครับเอาเลย ของจริง เอาเว้ยน้ำขึ้นมาแล้ว3-0จ้าเอาเว้ยจะมีการแก้เกมอะไรบ้างของด้านอินซีสายฟ้า ครับมาเกี่ยวต่อเว้ยเอา3-0กับเวลาอีก2 นาทีกว่าหรือสามที่จับบอลไม่ดีโอ้โหยาวเบา ใช่ครับมาเลยกันต่อไปลูกกินครับ น้องซาลีน่านี่ยิงไป2 ลูกแล้วมั้ง2 ลูกแล้วนะ เฮ้ยป๋ามาแล้วระวังมาที่โรเบิร์ตโรแล้วก็โรเบิร์ตแทงมาให้เจ้าเปายังไงครับอังเปายังยึกยักนี่คลึงคลึงดึงยังไงโอ้ยตอนเด็กเล่นอย่างนี้ตอนโตเล่นขนาดไหนเนี่ยมาแล้วตัดเข้ากลางมาเลยไม่ผ่านจะมาอย่างไรยังเข้าทางซาลีน่ามาที่น้องเจมซี เอาครับมาที่น้องซาลีน่ายังไงมองหา ขึ้นไปแล้วขึ้นแล้วแทงมาที่น้องปาร์คยังไงครับยังได้อยู่บิดบิดปึ๊บดึงปึ๊บมายังไงจะแหวกยังไม่ผ่านเข้าทางเจ้าเปาบิดกลับมาแล้วโดนน้องเวียตอดไปอยู่ยังไงแล้วยังได้แล้วปั๊บมาเข้าทางน้องซาลีน่ามาเว้ยน้องซาลีน่าแปงกลับมาเข้าทางน้องเวียแล้วตีดาวเธอมาจะผ่านน้องเบลหรือเปล่ามาแล้วมาอีกแล้วมาแล้วก็มาอีกแล้วเจ้าหวดมาแล้วระวังระวังน้องเวียมาจะได้หรือเปล่าติดเซฟออกทางไป เอาไปลูกพลิกอินเข้ามายังไงครับไหลมาให้น้องเวียเจ้าเวียไปขวายังติดเซฟผู้สาตูแล้วเข้าทางซาลีน่าใส่มาเข้าผู้สาเฮ้ยเกือบแล้วไม่เล่าเที่ยวข้ามมา เอาครับไปลูกพลิกอินครับทางด้าน แสงลุยเอฟซีจ้ะ ยังไงแล้วก็วิ่งมาแล้วเดี๋ยวไปผ่านจะปาเยียขึ้นหน้ามาแล้วบอลสปริงมายังเข้าทางอยู่น้องซาลีน่าแปะมาไม่ผ่านแต่ยังเข้าทางอยู่ยังผ่านแล้วมาน้องไปแปะกลับมาที่ก็เล็กมาที่น้องเบลไหลคืนมาทำไมนะครับมองแล้วมองหาไหลมาที่ไปแปะมาแล้วเข้าทางซาลีน่าอีกแล้วปิดกลับมาแล้วระวังมาแล้วลุยกันต่อซีสายฟ้าเว้ยกินแล้วอีซีสายฟ้าไหลมาที่น้องเบลน้องเบลมาที่ริมเส้นขวายิงเยักวัดอยู่กับน้องเวียยังไงครับแล้วก็ออกหลังไป เอาครับคู่ต่อไปครับจะเป็นการพบกันระหว่าง ปอดฟุตซอลอะคาเดมี่ครับจะพบกับ อบจนนทบุรีจ้ะ ครับทีนี้ไม่เร่งไม่รีบแล้วไม่เร่งไม่รีบครับแล้วยกกระโดดมาเอาทางยังเข้า มาที่แปดเรียบไหมนายแปดคือมาที่น้องเบลน้องแล้วก็น้องเบลตัดเข้ามาแล้วเข้ามือสามตัวน้องอดีครับของทางด้านแสงลุกเอฟซีครับแล้วปุ๊บมา แล้วยังเข้าทางอยู่เก็บเอาไว้ได้ยังเก็บเอาไว้ได้ยกกระโดดเข้ามาทางที่จะไปครับ ที่ไหลมาที่จะไปไหลที่จะยักตัดเข้ากลางมาที่ก้าวเล็กก้าวเล็กตัดให้น้องเบล ยังไงยังยังแล้วออกทางไปแล้วลูกคิกของทางด้านอินทรีสายฟ้า แล้วก็ เอาครับ